ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ วันนี้มาแนะนำ POCO M5s นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ราคาไม่แพงนะ ไม่ถึง 6,000 บาทนะครับ เดี๋ยวมาฟังสเปคกันครับ ครับ เริ่มจากหน้าจอนะครับ อยู่ที่ 6.43 นิ้วนะครับ จอเป็นแบบ AMOLED 24 บิต 16 ล้านสีนะครับ ชิปนะครับให้มาเป็นแบบ MediaTek G95 นะครับ Octa Core อยู่ที่ 2.05 GHz นะครับ ในส่วนของ GPU ให้มาเป็นแบบ Mali G76 MC4 นะครับ ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะครับ ในส่วนของ RAM นะครับให้มาอยู่ที่8 GB ROM ให้มาอยู่ที่ 256 GB เป็นแบบ UFS 2.2 นะครับ สามารถอัพ SD card ได้ถึง 256 GB นะครับ ในส่วนของกล้องหน้านะครับอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอเป็นแบบ Full HD 1080p นะครับ กล้องหลังให้มา 4 ตัวนะครับ 64 ล้านพิกเซล กล้องหลัก 8 ล้าน Ultra 2 ล้าน Macro และ 2 ล้าน Depth นะครับ ถ่ายวิดีโอเป็นแบบ Ultra 4K 30 frame rate นะครับ ในส่วนของความหนาของเครื่องนะอยู่ที่ 8.3 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 178.8 กรัมนะครับ ถือว่าไม่หนาไม่หนักมากเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ชาร์จไวอยู่ที่ 33 วัตต์นะครับ ในส่วนของราคานะครับอยู่ที่ 5,499 บาทนะครับ ขายบางร้านนะถูกกว่านี้อีกนะฮะ น่าสนใจนะ เอาไปให้เล่นเกมดูหนังฟังเพลงได้สบายเลยนะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยลองไปเล่นลองไปสัมผัสดูนะครับ ครับ สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา 250 บาท เราลดให้ทันที 50 บาท เหลือกล่องละ 200 บาท ส่งฟรีค่ะ
แชมพูศิริราช แชมพูสูตรพิเศษอ่อนโยนต่อหนังศีรษะ ปราศจากซิลิโคน ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้ชุ่มชื้น เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ศิริราช Soft Care Plus มีส่วนผสมของวิตามินอ e ีและ jojoba oil ช่วยบำรุงผิวกาย ให้ความชุ่มชื้น ช่วยฟื้นบำรุงผิวจากความแห้งกร้าน เผยผิวเปล่งปลั่งและเรียบเนียน สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Medical CPT หรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า